เขาจะมีนี่ไงห้อยโหนตรงนี้ได้นี่
ครับ
โอ้ยมีป้าย station นี้ด้วยนะสวยนะ
ใช่ ใช่เคยมาแต่แบบเดินลัดเลาะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ท่าฉลอมนะอยู่ช่วงโรงเรียนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปสถานีรถไฟแล้วก็มาวัดเนี่ยนะครับ ทางนี้ไม่เคยเดินมาเลยนะถนนสวยมากเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมรู้สึกถึง
เป็นแยกเดียวที่ผมไม่เคยมานะ เดี๋ยวเราจะที่แรกเราจะเข้าไปที่ สถานีรถไฟบ้านแหลมก่อนนะครับ
สี่ทาง เขาบอกว่าหวังเอาเหรอ
ใช่น่ารักนะ นี่เนี่ยชอบอะไรอย่างเงี้ยที่ดึงแบบว่าของ
นี่มี
อะไรเหรอ
นี่ดูป้ายนี่หน่อยเขียนว่าอะไร
ซื้อของดึง
ท่าฉลอมนะครับ
เรื่องว่าจะมีน้องนี่เปรี้ยวปาก
ไปเราเดินต่อนะครับไปสถานีรถไฟนะ ตอนนี้ลมเย็นลมเย็นๆนะครับตอนนี้เวลา
นี่
อีกประมาณ10 นาที 4 โมงเย็นนะครับ
ที่นู่นก็มีขายหมดนะไอ้พวกอิชิตันไอ้พวกอะไรของ
โอเค
ที่นู่นนะป๊อกกี้อ่ะ เหมือนเจ้าเก้ามะกอกหรืออะไรที่ถึงหน่อยมันสไตล์อย่างเงี้ย
มะม่วง
อ๋อเหรอแต่มันจะขาว
ใช่ มะม่วง
ๆเราได้
มะม่วงแช่อิ่มไม่ใช่มะม่วงแช่อิ่มมะม่วง
ขาว
เอ้าถึงรถไฟแล้ว
ถึงว่า ไม่หรอก
เนี่ยแล้วที่
เป็นต้นสายนะที่จะไปแม่กลองนะครับ
รู้สึกมัน
ไหนว่า
ทำไมเดินตรงนี้มันดูแล้วมันไม่ไกล
เออมันก็ไม่ไกลเนาะ
แต่
นี่ไงป้าย
แต่แล้ว ป้าจะบอกว่าตรงนู้นล่ะตรงนู้นเดินร่มๆล่ะ
นี่ไง
ต้นไม้ ต้นไม้นี่ก็สวยนะดูดิ เป็นไฟลง
นี่ไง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 ที่เป็นโรงเก็บรถไฟอยู่นี่
อ๋อนี่เหรอ
<laughs> ใช่ใช่ที่ตั้งใจมาคืออันนี้เลย
นี่ไงมี หุ่นที่เป็นแบบออร่าไอ้นี่
อ้าวทำไมดูในรูปเหมือนกับไอ้นั่นเลย เหมือนกับมันจะดูดีกว่านี้
เราคิดที่นี่
ต้องไปเจอหมาดำ
ปขออนุญาตนะครับขออนุญาตเดินตรงนี้และตัดตรงนี้เลยนะครับ
ไฟ
มันมีอยู่แค่
มาดำเหรอ มาดำ
โผล่มาก็จะรู้กัน
มาดาม
มาดำมาดำมาดำ
มาดาม
เดินมาต้อนรับแล้ว
โอ้โหไหนแนะนำหน่อยสิ
สวัสดีครับ
ให้น้ำหวานคุยนะ น้ำหวานคุยกับด้านทุกตัว
พูดเป็นภาษาอังกฤษด้วย สวัสดีครับ
เห็นไหมมาหาน้ำหวานก่อนเลย
เหมือนเว้นเดย์เลยแต่งตัว อ๋อมันล้มเหรอ โอ้เป็นพลเมืองดี
เต็มยศเลยค่ะ
เออไม่รู้ว่าเนี่ย
น้ำหวานขอตรงกลางดีกว่าคนตรงกลาง
ดูเด็กคนสมัยก่อนดูใส่เอวเด็กดูกางเกงเด็กพื้นสูง
เอวใช่เอวสูง
สูงสูง เหมือนตรงนี้เขาจะมีห้อยโหน รถไฟด้วยนะขออนุญาตครับ
ไม่ได้ตัว
ตรงไหนนะเขาจะมีนี่ไงห้อยโหนตรงนี้ได้นี่
ขอให้หนหน่อย
ก้าวพลาด ก้าวพลาดแต่ทีพึ่ง นี่หว่าต้องนั่งอย่างนี้
โอ้โห นี่
เนี่ยห้องน้ำ เนี่ย street art เนี่ย
อัน เนี้ย อัน เนี้ย
street wall
อ๋อ
อันเนี้ยเหมือน ตอนก่อนที่เรามาไม่มีเนาะ
ไม่มี อันนี้เพิ่งทำ
โอ้ยมีป้าย station นี้ด้วยนะสวยนะ
ใช่ บ้านแหลม
เป็นห้อง
อ๋อ
ผู้ว่าการรถไฟปะ
ใช่ครับ
อ๋อสวย
เข้าไปในห้องน่าจะแอร์เย็นนะ
เข้าไป
เข้าไปไหม
<laughs> มีความหวัง <laughs> มีความหวังว่าจะเปิดแอร์นะครับ ตรงนี้มี street art นะครับเป็น
ตรงนี้อันตราย
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปบนสะพานนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนเป็นท่าเรือน้อยๆนะ จะพาขึ้นไป เดินระวังนิดนึงนะครับ อ้าวเขากั้นทำไมอ่ะ ก็เดินได้ หวานเป็นไร โอ้ลุงตีต้องเข้าแมวพุงหน่อยนะครับน่ะเห็นเป็นลูกเลย มันปกติถ้าน้ำลดอาจจะเห็นปลาตีนตรงเนี้ย โอ้โหเรือใหญ่
อืม
มีเนาะ
L เอา
ไม่ใช่ สวนส้มโอ
เหรอ
สวนส้ม
ที่กินเนี่ยกินพวกอย่างเงี้ยแหละไข่ในต้นไม้ เนี่ยปลาเนี่ยปลา ยังเป็นก้าเล็กๆอยู่เลยเพราะถ้าเกิดว่าน้ำมันซัด ด้วยแหละเนี่ยเศษทั้งหลายอ่ะไม่งั้นพังหมด
อืมพวกเศษไม้ใช่ไหม
เพราะมันยังต้นเล็กอยู่เลย
อืม
อืม
คิดว่าเป็นอย่างนั้น
วัดกันด้วยไงพวกเราสามคน
นี่ทำอย่างกับว่าตักน้ำ
ที่เป็นวัดอะไรนะ
แล้วนี่ เพราะว่าเราต้องเดินไปท่าเรือตรงนู้น ตอนนี้เรานั่งรอรถ ระวังรถระวังรถตั้ง
อันนี้มาจากแม่กลองนะครับ
โฆษณานี่ มีกันแดด
ผ้าแดด
ครับที่นี่สถานีบ้านแหลมที่นี่สถานีบ้านแหลมผู้โดยสารลงจากบนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากบนรถให้ครบถ้วนและถูกต้อง
อ้าวนึกว่ามันจะมาอย่างนี้
เออยืนจุดเดิม
ลองดูส่งลองดูส่ง สนุกเนาะแบบว่า